สาวก iPhone ต้องรวมตัวกันตรงนี้ วันนี้หัวจะบอกอาการเสียของ iPhone ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เสียเพราะอะไร แก้ไขยังไง อยากรู้ มาอ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับ วันนี้หัวจะบอกนะครับอาการเสียของ iPhone นะครับตั้งแต่อดีตเลยถึงปัจจุบันครับจริงๆแล้ว iPhone ในแต่ละรุ่นครับผม ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดีนั่นแหละครับ แต่ว่าจะมีจุดบอดเล็กๆน้อยๆของตัวครับผมที่เวลาเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยจะเป็นจุดตายตัวเลยครับว่าต้องซ่อมตรงนี้ช่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขารู้กันว่ามาปุ๊บเนี่ยเปิดเครื่องปุ๊บทำตรงเนี้ยหายแน่นอน และอยากรู้ไหมว่ารุ่นไหนเป็นยังไงบ้าง และรุ่นไหนเสียน้อยสุด ทุกคนคงอยากรู้แล้วยังไงมา อ่ามาที่รุ่นแรกเลยครับผมรุ่นแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ iPhone สี่ เอส นะครับโอ้เก่ามากๆครับผมที่เราเมื่อก่อนเราฮือฮาและหวือหวามากๆครับผมอ่ะไปที่อาการเสียของ iPhone สี่ เอส เนี่ยครับก็คือ Wi-Fi ชอบเสียครับผมนะครับเราไปที่ฟังก์ชัน Wi-Fi เนี่ยเราจะกดปุ๊บเนี่ยเป็นสีเทานะครับผมกดไม่ได้ครับเพราะอะไรครับผมนะเป็นจุดบอดเลยก็คือเวลาตกกระแทกครับไอ ไอ ซี Wi-Fi เนี่ยมันชอบ crack ครับผมก็ต้องเปลี่ยน ไอ ซี Wi-Fi ครับเปลี่ยนไม่ยากครับเปลี่ยนง่ายครับผมอ่านี่คืออาการแรกและรุ่นแรกครับต่อไปเลยต่อไปรุ่นที่สองครับผมก็คือ iPhone ห้านี่ครับหรือเขาเรียกว่า ห้าจี ครับไม่ใช่ ห้า เอส นะครับผมเดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิด iPhone ห้า ตัวนี้ครับออกแบบมามี ไอ ซี ชาร์จตัวหนึ่งครับที่นะครับรองรับอุปกรณ์แท้เท่านั้นครับผมเวลาคนหลายคนครับใช้อุปกรณ์เทียมเข้าไปเนี่ยเสียบชาร์จปุ๊บหรืออะแดปเตอร์เทียมครับผมเสียบปุ๊บ ไอ ซี ตัวนี้ตายทันทีครับผมก็เลยต้องมาเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้แหละซึ่งเปลี่ยนไม่ยากครับช่างทำกันไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จทันทีเพราะฉะนั้นรุ่นนี้กลัวที่ชาร์จปลอมมากๆนะครับผมต่อไปเลยครับรุ่นที่สามนะครับผม iPhone ห้า เอส นั่นเองครับต่อจากรุ่นเมื่อกี้นะครับผมตัวนี้ครับผมมันมี ไอ ซี ตัวหนึ่งครับที่ควบคุมสัญญาณนั่นเองครับผมเวลาตกกระแทกเนี่ยครับ ไอ ซี ตัวนี้แหละชอบเดาะชอบ crack ครับผมเพราะว่าอยู่เกือบกึ่งกลางของบอร์ดนั่นเองครับผมทำให้เวลาตกปุ๊บเนี่ยจะขึ้นสัญญาณค้นหาค้างเลยครับผมโมเด็มเฟิร์มแวร์หายครับก็เลยต้องมายก ไอ ซี ตัวนี้บอลครับผมแล้วก็วางใหม่เพราะอาการตกกระแทกนี่ครับผมอ่าต่อมาด้วยครับผมอันนี้ควบสองรุ่นด้วยกันเลยครับเกิดมาพร้อมกันครับก็คือ iPhone หก และ iPhone หก Plus นั่นเองครับหน้าจอเล็กและหน้าจอใหญ่นะครับเกิดมาปีเดียวกันนะครับอาการเสียเหมือนกันเป๊ะครับผมก็คือ ไอ ซี คุมทัชสกรีนนั่นเองครับไม่ว่าจะเปลี่ยนจอนะสิบ ยี่สิบ อันก็ทัชไม่ได้ครับผมหรือทัชบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเมื่อก่อนทุกคนก็จะมานั่งบิดกันไอจอข้างบนก็กระพริบกระพริบนี่คืออาการของ ไอ ซี ทัชสกรีนทำไมถึงเสียครับผมเช่นกันครับเช่นเดิมเลยก็คือตกกระแทกหรือนั่งทับนั่นเองครับผม ไอ ซี ตัวนี้ก็จะมีรอยขาดนะครับของวงจรนั่นเองครับก็เลยช่างก็เลยต้องยกขึ้นมาครับมานั่งต่อลายครับผมนะครับเล็กมากๆครับผมแล้วก็วางกลับไปครับก็สามารถกลับมาใช้ได้เพราะฉะนั้นรุ่นนี้กลัวการตกมากๆครับผมต่อมาด้วยรายการที่หกและเจ็ดครับผมนะครับก็คือ iPhone หก เอส และ หก เอส Plus นั่นเองครับผมเกิดมาปีเดียวกันครับปัญหาเหมือนกันเลยครับเวลาทำตกทำหล่นนะครับผมชอบขึ้นรูปประหลอดขึ้นมานะครับแล้วก็เขาบอกว่าเครื่องร้อนทั้งที่เราอยู่ห้องแอร์ ทำไมครับผมเพราะว่า ไอ ซี นะครับ Wi-Fi ที่อยู่ในเครื่องสองรุ่นนี้ครับชอบเสีย เสียเพราะอะไรครับผม เพราะจุดบอดของเขานั่นเองครับผม ก็พอมาช่างปุ๊บเนี่ยช่างก็สามารถจะเปลี่ยน ไอ ซี Wi-Fi แล้วก็ยก แนน ขึ้นมา unlock เพื่อให้เจอ Wi-Fi ตัวใหม่ แค่นะครับก็จะจบปัญหากลับมาใช้งานได้ครับ อ่าต่อมาด้วยครับรายการที่ แปด และ เก้า ครับผมนะครับเกิดในปีเดียวกันอีกแล้วครับผม iPhone เจ็ด และ iPhone เจ็ด Plus นั่นเองครับ ตอน iPhone เจ็ด Plus มาครับขายดีมากๆครับแล้วก็หวือหวามากครับผมเป็นกล้องคู่นะครับตัวแรกของ iPhone เลย และนะครับใช้งานไปวันหนึ่งครับอยู่ดีครับคุยโทรศัพท์ไม่ได้ยินครับอัดเสียงไม่ได้นะครับทุกคนคงเคยเจอปัญหานี้ครับผม ไอ ซี Audio นั่นเองครับทำไมถึงเป็นครับผมเพราะว่าตกกระแทกครับ ไอ ซี ตัวนี้ครับอยู่ใกล้ๆถาดซิมครับผมมันอยู่ตรงกลางบอร์ดพอดีมันก็เลยแตกหักได้ง่ายครับผมพอแตกหักปุ๊บก็ไม่สามารถโทรคุยโทรศัพท์ได้ครับผมไม่ได้ยินช่างทำการนะครับยกขึ้นมาต่อลายครับผมแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่วางเข้าไปครับกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับผมเพราะฉะนั้นรุ่นนี้กลัวการตกเช่นเดียวกันครับมาถึงรายการที่ สิบ ครับผม iPhone เท็น นั่นเองครับ iPhone รุ่นแรกครับที่เป็นบอร์ดสองชั้นนะผมแล้วก็สแกนหน้าฮือฮามากครับตอนเขาออกมาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแต่เวลาเครื่องตกหล่นครับผมปัญหาเยอะมากเพราะว่าหน้าจอก็เป็นเส้นสีเขียวครับผมนะครับแล้วก็สแกนหน้าก็ไม่ได้ ทัชสกรีนก็ไม่ได้ครับผมแล้วก็สัญญาณชอบหายปัญหาเยอะครับเพราะว่าบอร์ดสองชั้นเนี่ยเวลาตกกระแทกเนี่ยรุ่นแรกที่เขาออกแบบมาเนี่ยไม่แข็งแรงพอครับผมนะครับสามารถจะแยกชั้นออกได้ง่ายเพราะฉะนั้นช่างก็เอามาครับแยกบอร์ดสองชั้นครับแล้วก็ทำการทำขาใหม่แล้วประกบเข้าไปตามในคลิปที่ผมเคยทำครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เสียหายง่ายมากถ้าเราทำตกนั่นเองต่อมาด้วยรายการที่ สิบเอ็ด ครับผม iPhone เท็น อาร์ นั่นเองครับ iPhone ที่ออกมาสีสันสวยสดงดงามมากๆครับผมแต่ว่าปัญหาคือเวลาเราทำตกแล้วสัญญาณชอบหายนั่นเองครับหรือ อี เอ็ม ไอ หายนั่นเองนะมี ไอ ซี ตัวหนึ่งชอบแคกเช่นเดิมครับผมนะเหมือนกับ iPhone ห้า เอส เลยครับผมเราก็มาทำการยกขึ้นมาแล้วก็รีบอลขาใหม่แล้วก็วางกลับไปครับกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับผมเพราะฉะนั้นอีกรุ่นก็ไม่ควรตกเช่นเดียวกันครับผมต่อมาด้วยรายการที่ สิบสอง และ สิบสาม ผมนะครับ iPhone เท็น เอส และ เท็น เอส Max ครับผมน้องเล็กและพี่ใหญ่ครับผมนะครับเช่นเดียวกันกับ iPhone เท็น เลยครับผมเหมือนไม่ค่อยได้แก้ไขนะครับในจุดที่เขาบกพร่องนะครับผมเพราะว่าเป็นบอร์ดสองชั้นเช่นเดียวกันครับ Face ไอ ดี เหมือนกันครับจอตัวเดียวกันครับผมชอบเสียเหมือนกันครับก็คือเวลาตกปุ๊บเนี่ยนะครับจอจะเป็นเส้นเขียวขึ้นนะครับผมแล้วก็นะครับทัชไม่ได้ครับสัญญาณหายปัญหาค่อนข้างจุกจิกนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ทำตกก็เป็นมือถือที่ดีทีเดียวครับผมอ่าก็เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ต้องระวังการตกเช่นเคยครับอ่าต่อมานะครับผมควบสามเลยครับผมรายการที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก นะครับเท่ากับว่า iPhone Series สิบเอ็ด ทุกรุ่นเลยครับก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด Pro Max ครับผมนะครับมันมี ไอ ซี ตัวหนึ่งครับผมชอบเสียครับผมก็คือ ไอ ซี คุมสัญญาณนั่นเองครับผมนะครับจริงๆแล้วอยู่ในวงจรเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวครับตัวเนี้ยช่างเขาเจอนะครับว่าเสียเยอะมากๆครับอยู่ดีครับวันหนึ่งเอ่อมี อี เอ็ม ไอ นะครับแต่สัญญาณเนี่ยค้นหาค้างเลยครับหรือ no service นั่นเองนะช่างก็เอามาแยกบอร์ดสองชั้นผมเคยทำคลิปอยู่แล้วนะไปดูได้แล้วก็แก้จุดนั้นนะหายเลยครับผมก็ประกบกลับก็ใช้งานได้อันนี้ผมยังไม่ฟันธงว่าเกิดจากการตกหรือเปล่านะครับหรือว่าเกิดจากการที่เขาคิดวงจรมาแล้วเกิดข้อผิดพลาดนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าใครใช้แล้วเจออาการนี้ก็ไม่ต้องตกใจครับแก้ไขไม่ยากครับผม อ่ามาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับผมนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะ คะแนนนี้ได้มายังไงครับก็คือคะแนนที่ช่างนะครับให้คะแนนเขาว่ามาซ่อมน้อยสุดและไม่มีจุดบอดนั่นเองครับผมจริงๆถ้าทุกคนฟังดีนะจะรู้ว่าหัวพูดข้ามบางรุ่นนั่นเองครับผมก็คือ iPhone เอส อี นะครับ iPhone แปด และ iPhone แปด Plus ครับผมอ่ะสามรุ่นนี้ครับซ่อมน้อยครับผมและจุดบอดแทบไม่มีนะครับแต่ที่มาซ่อมเนี่ยเพราะว่าตกน้ำบ้างครับผมตกน้ำทะเลนะครับตกกระแทกนะครับปาใส่กำแพงรถเหยียบอะไรต่างๆนานาครับผมแต่ไม่ใช่ว่าแค่ตกกระแทกเบาๆแล้วเสียครับผมอ่ะ ก็คือหัวให้คะแนนสำหรับ iPhone แปด แล้วกันครับผมที่นะครับเป็นผู้ชนะเพราะว่าจุดบอดน้อยที่สุดครับผมอ่ะตบมือให้ก่อน อ่านะครับถ้าใครที่อยู่ก็ดีใจด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ใช้ iPhone แปด ไม่ต้องเสียใจนะครับผมที่ผมบอกไปนะครับก็คือให้ทุกคนระวังนั่นเองครับผมระวังว่าถ้าเกิดอาการนี้เป็นเพราะอะไรหรือไม่ต้องเกิดอาการนี้เลยถ้าเราไม่ทำตกนั่นเองแต่คงห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าไม่ทำตกแต่ถ้าตกก็ไม่ต้องตกใจอ่าและทุกคนคงฟังอยู่ครับสำหรับคนที่ใช้ซีรีส์สิบสองที่โอยังไม่พูดถึงเนี่ยเพราะว่าผมเก็บรายละเอียดอยู่แล้วตอนนี้ถ้าใครเสียนะครับก็คงเดินเข้าศูนย์นะครับมีประกันอยู่เนาะ ก็ไว้ผมเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะมาบอกอีกทีสำหรับ iPhone Series สองนะครับผมอ่ามาท้ายคลิปนะหัวก็ที่ทำทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่บอกว่า Apple ไม่ดี iPhone ไม่ดีแต่ที่ทำอ่ะอยากให้ทุกคนระวังจริงๆครับผมโทรศัพท์อะไรก็เสียนะครับผมถ้าตกถ้าหล่นครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับสามสามหนึ่งศูนย์ครับปลาหัวหมายังไม่พังเลยจริงไหมเอามาประกอบใช้งานได้เลยเพราะฟังก์ชันเขาไม่เยอะ ไอ ซี บนบอร์ดไม่เยอะนั่นเองครับผมอ่ะจะว่าเปาะก็ ไม่ต้องไปซีเรียสนะกันนะเพราะเราใช้งานหาเงินแล้วก็มีความสุขกับมันเนาะโอเคนะถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ YouTube และ Facebook และอย่าลืม TikTok ด้วยนะผมไม่อยู่แน่นอนครับผมที่ทำให้ชีวิตทุกคนใช้ง่ายขึ้นครับผมผมไปไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ